เลยน้องอาร์มเนี่ย นี่ค่ะ
ใช่ไหม
เติมค่ะ นอกจากเติมหน้าแล้วก็เติมไปที่ผิวด้วยค่ะ collagen ค่ะ
เติมผิวให้ช่างค่ะ
ค่ะ เติมผิวให้ช่าง
อันนี้มันคืออะไรทำไมมันเหมือนมีเอามาเป็นปั่นๆได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะพี่เอเอาไปปั่นค่ะทำเป็นสมูทตี้ค่ะพี่ป้อมคอลลาเจนพี่เอเองค่ะที่พี่ป้อมทานวันนั้นไม่ได้ปั่นแต่นี่พี่เอใส่น้ำแข็ง
อ้าวเหรอ
ใช่ปั่นเป็นสมูทตี้
จริงๆพวกพูดถึงร้านแบบตามคาเฟ่อะไรเงี้ยไปทำเมนูนี้เพิ่มคอลลาเจนให้ลูกค้าก็ดีนะคะ
เออนะ ดีน้องป้อมเพราะว่า
ถ่ายรูปกับแดดแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เติมคอลลาเจนเลย
เลิศ
ปังมาก
โอ้โหปุริเย่
อุ้ยแต่เอามาปั่นอย่างนี้อร่อยมากเลยเนาะ
นะอร่อยกินง่าย
อร่อยเนาะพี่ป้อมปั่นอร่อย
เหมือนรสชาติมันเข้าไปในเกล็ดน้ำแข็งอะ
มันกินน้ำผลไม้อ่ะ
ใช่ใช่
จริงๆปั่นตอนเช้าๆก่อนออกจากบ้านก็สดชื่นเนอะอากาศร้อน
นะวันละแก้วเนาะอืม
ฉันรู้แล้วพี่เอฉันจะไปปั่นขาย
เออเลิศเลิศก็ทำเป็นปั่นอย่างเดียวค่ะ
เออ
ก็แบ่งซองอย่างเดียวค่ะ
น้ำเอคอลลาเจน
ใช่
ๆปังมาก
มีกี่รสครับพี่เอ
รสเดียวค่ะพี่เซ้งขาเดี๋ยวรอรสต่อไปค่ะ
เออลิ้นจี่พี่เซงชอบ